สวัสดีครับผม ตอนนี้ตลาดน้อยก็ใกล้แล้วนะครับ เหลือฝั่งเดียวนะ
ติดมันไปใส่แบบขี้
ตอนนี้ก็เอาลงมาแล้วนะครับ คานกับเสานะครับ เชื่อมติดทางตั้มก็กำลังเป่านะครับผม
ครับ
ใส่อยากเล่นไฟอีกแล้ว ครับจิบอื้อหือ
โอ้โหฮะดีดมันเองสวงไปนี่ละโอ้
นี่ครับเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยแล้ว แล้วเป่า โอ้บริปีนขึ้นสูงบริการนี่ โน้มลงมาแล้วก็ตัดเลยนะครับ
เมื่อยแหละบ่น้องพง
น้ำซ่าน้ำซ่า ต้องพึ่งน้ำซ่า <laughs> เย็นเย็นหวานหวานๆเด้อ
กูบอกว่าปูนไม่ได้ตัดเอา จับไปในเด้อ
ลุงพลก็เคลียร์หน้าบ้านนะครับผม ให้ดูมุมกว้างๆของตลาดน้อยนะครับร้านช่างพงเรียบร้อยแล้วนะครับร้านช่างพงเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ ตลาดน้อยนิดนึงนะครับ ช่างตั้มก็ตัดอยู่กับนุนะครับใส่ต่อสายไฟ ส่วนลุงนะครับลุงก็เคลียร์พื้นที่หน้าบ้านเนาะ
ไม่คิดว่าจะมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ให้กลางมันเป็นทางเข้า เอาแค่ใหญ่มาไว้ตรงนี้ดีกว่า
เอาตรงนี้ดีกว่า
ใช่อย่าไว้กลางเลย
เออ
เอาไว้ตรงนี้เออที่เป็นทางเข้าคิดว่านะมันน่าจะดีกว่า
เออ ได้ เออค่ะที่รายวันนะคะ
ไว้ตรงนี้แหละ
ฝั่งนู้นก็มีทะเลหมอกนะครับให้ดูนะครับแต่ว่าไม่มีแล้วนะครับโอ้โหบริจิตที่อยู่ตรงนี้นะครับ
น้ำลง
ฝั่งนู้นก็ทะเลหมอกนะครับมีนิดนึงนะครับเป็นหมอกหลังฝนตกนะครับหลังฝนตก เหตุล่าสุด ที่หน้าบ้านลุงนะครับการรื้อถอนบ้านช่างพงแล้วก็ตลาดน้อยนะครับผม ส่วนบ้าน น้าต้นฮักก็เดี๋ยวรอดูทางเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของนี่ เจ้าของห้องพักเจ้าของบ้านเนี่ยจะยังไงนะครับต้องรอดูนะครับว่า ท่านจะตัดสินใจแบบไหนอะไรยังไงจะขายหรือว่าจะย้ายหรือจะยกนะครับรอดูนะครับผม
โอ้มันก็เดือนไง